สิ่งนี้เคยเป็นเทรนด์คอนเทนต์สุดหลอนบน TikTok และสิ่งนี้คือคำที่ใช้เรียกอาการความไม่สบายใจ ความกังวล ความหวาดกลัวที่เกิดจากสิ่งที่เสมือนจริงจนเกินไป มาร่วมไขคำตอบ สร้างความเข้าใจ เสริมความรู้เท่าทันให้ปลอดภัยไปด้วยกัน กับชัวร์ก่อนแชร์ KEYWORD เปิดโลกคำศัพท์ รับมือภัยไซเบอร์ จากที่เกริ่นไว้ตอนต้น คุณผู้ชมพอจะทายคำศัพท์ปริศนาที่ขึ้นอยู่บนจอนี้ได้ไหมครับ ตัวอักษรที่กำลังสลับกันอยู่นี้มาจากคำว่าอะไร ได้คำตอบแล้วใช่คำเดียวกับเราหรือไม่ เรามาฟังเฉลยกัน คำนี้คือ
Uncanny Valley นะคะ จริงๆแล้วเป็นคำอธิบายของพฤติกรรมหรือความรู้สึกของมนุษย์ที่มีความหวาดกลัว หรือรู้สึกวิตกกังวลไม่สบายใจกับการเห็นสิ่งประดิษฐ์แบบหุ่นยนต์ หรือว่าพวก AI ที่ generate ออกมาแล้วเหมือนคนมากๆอะค่ะหรือแม้กระทั่งพวกตุ๊กตาหุ่นที่มันมีความเหมือนกับคนมากจนเรารู้สึกว่าเหมือนจังแต่ไม่ใช่เรา มันยังมีความเหมือนที่มันมีความผิดแผกไปจากความจริงของเราอยู่ จนเรารู้สึกว่ามันน่ากลัว อันนี้ก็จะเป็นความรู้สึกซึ่งจริงๆมันมีมานานมากแล้วนะคะคำนี้อะไรเงี้ยมีมาตั้งแต่บอกว่าสมัย 70 เคยมีนักวิชาการชาวญี่ปุ่นนะที่เขาเคยออกมาพูดอันนี้ตั้งแต่แบบเขาทำหุ่นยนต์ตัวยุคแรกๆที่เริ่มเลียนแบบคนอะไรเงี้ยค่ะบางตัวแบบไม่เหมือนคนเลยแต่แบบสามารถทำบางอย่างได้เหมือนคนก็มันรู้สึกแบบน่ากลัว บางอันพอเริ่มเหมือนคนมากๆก็รู้สึกว่านี่ใช่คนหรือเปล่า มันก็จะมีความรู้สึกกังวลใจแบบนั้นว่ามันเหมือนเราแต่มันไม่ใช่เรา
โดยเฉพาะในปัจจุบันที่เทคโนโลยีและโลกโซเชียลมีเดียมีความก้าวล้ำ ก็อาจส่งผลให้เกิดพฤติกรรม Uncanny Valley มากขึ้นด้วย
มันมีการเอามาใช้เพิ่มมากขึ้นเนาะ เรามีเรื่องของ deepfake ที่ generate ได้เหมือนมากๆเนี่ยค่ะ ความกังวลว่าจะแยกแยะออกไหมหรือไม่ใช่ หรือว่าอันนี้ใช่ของจริงหรือเปล่า มันก็ยิ่งมาผสมทำให้เกิดความรู้สึกหวาดกลัวกับสิ่งที่คล้ายๆจะเป็นมนุษย์หรือใกล้เคียงมนุษย์มากๆ แต่มันดูเหมือนไม่ใช่ 100% อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ในช่วงแบบปีที่แล้วก็มีแบบกระแสไวรัลเนาะใน TikTok ในการที่คนมาทำคอนเทนต์เหมือนว่าเป็นหุ่นยนต์ทำท่าเคลื่อนไหวต่างๆเหมือนหุ่นยนต์จนคนรู้สึกว่าโอ้มันดูน่ากลัวมันดูไม่จริงจนน่ากลัวหรือแม้กระทั่งมีงานวิจัยที่ศึกษาเหมือนกันค่ะว่าการที่คนใช้อวตารต่างๆเนาะในการสื่อสารหรือว่าเป็นรูปโปรไฟล์ในโลกออนไลน์ในโซเชียลมีเดียอย่างเงี้ยค่ะมีงานวิจัยที่บอกว่าคนที่เห็นโปรไฟล์ที่ใช้อวตารแบบนั้นรู้สึกยังไงก็พบว่าจะมีความไม่ไว้วางใจสูงค่ะว่าเขาคือใครเป็นคนจริงหรือเปล่าถ้าเป็นคนจริงทำไมต้องใช้ภาพแบบนี้ทำไมไม่ใช้ภาพตัวเองไปเลยพอมันมาผนวกกับเรื่องของการหลอกลวงมิจฉาชีพบนออนไลน์ที่เพิ่มมากขึ้นนะคะมันก็จะทำให้ คนที่เห็นภาพลักษณะแบบนี้ก็จะรู้สึกว่าปฏิเสธโปรไฟล์เหล่านั้นไม่อยากคุยด้วยแล้วก็ไม่อยากเป็นเพื่อนหรือปฏิสัมพันธ์ด้วย
และอีกรูปแบบที่อาจพบบ่อยจนเป็นประเด็นศึกษางานวิจัย
อันนี้ก็มันอาจจะไม่ได้เป็น Uncanny Valley โดยตรง แต่ว่าลักษณะของการที่ generate ภาพจากสถานที่จริงแล้วเอามาทำ มันก็ทำให้คนเริ่มตั้งคำถามว่ามันใช่สถานที่นั้นจริงๆหรือเปล่า มันเป็นแบบนั้นหรือเปล่า มันตรงปกไหมอะไรอย่างงี้ใช้คำนี้นะคะ แต่ว่ามันมีงานวิจัยเหมือนกันนะคะ ที่ครูเคย search แล้วก็เจอก็พบว่าการใช้พวกแบบโปรไฟล์หรือว่า virtual influencer ในการที่จะมาเล่าเรื่องสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ย คนตอบรับกับสิ่งนั้นยังไง ปรากฏว่าคนตอบรับน้อย แล้วก็เหมือนทำให้ลดความสนใจในสถานที่ท่องเที่ยวนั้นลงไป เพราะว่าก็มีคำถามว่าขนาดคนเล่าเรื่องให้เราฟังยังเป็น virtual เลย แล้วสถานที่ที่เราเห็นเนี่ยมันถูก create ขึ้นมาด้วยหรือเปล่า มันก็มีเส้นแบ่งบางๆสำหรับความเชื่อถือความไว้วางใจกับสิ่งที่สร้างขึ้นกับสิ่งที่ไม่ได้สร้าง ถ้าสมมุติว่าเราเจอลักษณะของคอนเทนต์แบบนี้ค่ะ เช่นเรื่องของหุ่นยนต์เรื่องของ AI หรือการสร้างภาพเสมือนบางอย่างขึ้นมาแล้วเรารู้สึกว่าเราไม่สบายใจอะค่ะ จริงๆเราก็เลือกได้ว่าเราจะไม่รับข้อมูลข่าวสารหรือว่าไม่ได้ดูสิ่งนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อให้เราไม่รู้สึกเครียดหรือว่ากดดันเกินไปกับข้อมูลที่เราได้รับอยู่เนาะ การใช้โปรไฟล์ที่เป็นอวตารต่างๆเงี้ยค่ะ ถ้าเราต้องใช้งานในลักษณะที่เราเป็น professional ต้องมีความน่าเชื่อถือ การไม่ใช้ภาพที่มัน generate ออกมาแล้วทำให้คนมีข้อสงสัยว่าเราใช้ตัวตนจริงไหมอันเนี้ยก็เราไม่ควรใช้ใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราใช้ในกลุ่มเพื่อนหรือว่าเป็นโปรไฟล์ที่เราอวตารในเกมหรืออะไรเงี้ยค่ะ จริงๆมันก็ยังสามารถใช้ได้ก็คือดูว่าเราใช้เพื่อจุดประสงค์อะไร ผู้รับสารที่เราจะคุยด้วยเขาคือใครเนาะ แล้วก็ทำให้เราเป็นคนที่น่าเชื่อถือในการที่เขาอยากจะปฏิสัมพันธ์ด้วยหรือเปล่าค่ะ
ครั้งต่อไปจะเป็นคำว่าอะไร มาร่วมไขคำตอบ สร้างความเข้าใจ เสริมความรู้เท่าทันให้ปลอดภัยไปด้วยกัน กับชัวร์ก่อนแชร์ KEYWORD เปิดโลกคำศัพท์ รับมือภัยไซเบอร์ จากศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์